คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตแนวโน้มต่างๆ เกี่ยวกับ BTC รวมถึงมาอัปเดตกราฟ BTC เล็กๆ น้อยๆ แล้วก็เอาคอยในวันนี้ที่เพื่อนๆได้ขอมานะครับ ไปติดตามในคลิปนี้กันครับผม
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมมาเสนอแนวคิดและมุมมองส่วนตัวผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะ วันนี้เป็นวันที่ 2 เดือน 5 นะครับ ซึ่งก็เป็นวันชดเชยวันแรงงานเนาะวันนี้ผมจะมาอัปเดตแนวโน้มต่างๆ รวมถึงมาอัปเดตกราฟ BTC เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มาอัปเดตเอาคอยใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างและผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกนะครับโอเค ไปติดตามในคลิปนี้กันเลย มุมมองหลายๆมุมมองกันบ้างนี้จะเป็นมุมมองในภาพรวมนะครับจาก on-chain ที่เปรียบเทียบจาก Dormancy Flow นะครับซึ่งก็จะเป็นกรอบสีเขียวๆนะครับอันนี้ด้านบนก็จะเป็นช่วงของราคา ซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเมื่อ Dormancy Flow เนี่ยมาแตะจุดโซนด้านล่าง หรือช่วงโซนสีเขียวซึ่งเป็นแนวรับสำคัญเนี่ยราคามักจะเป็นช่วงที่ต้องบอกว่าต่ำมากๆ และหลังจากนั้นถ้าหากมีการกลับตัวเป็นรูปตัว V เนี่ยนะครับก็คือลงและขึ้นแบบนี้นะครับทะลุกรอบสีเขียวออกไปเนี่ยหลังจากนั้นราคาก็มักจะปรับตัวตามเช่นเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังอยู่ในช่วงโซนกรอบสีเขียวอยู่กำลังทำเป็นรูปตัว V เหมือนกับในช่วง2 cycle ที่ผ่านมาก็คือปี 2019 แล้วก็ช่วงปี 2015 นะครับที่หลังจากนั้นพอเบรกออกจากกรอบสีเขียวทำให้ราคามีการปรับตัวสูงขึ้นเลยทีเดียว หรือบ่งบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงราคาที่ถูกมากๆนั่นแหละนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับข้อมูลตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยไว้หน่อยนะครับและต่อไปก็เป็นเรื่องการนับ wave ที่ผมเคยได้บอกหรือหยิบยกมาพูดนานแล้วนะครับว่ามันอาจจะเป็นมุมมองนี้ที่เกิดขึ้น ซึ่งก็คือเป็นการลงขา 4 ซึ่งจะจบบริเวณช่วงโซนประมาณ37,000โดยมานอกจากการที่ไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญที่ช่วง 44,000 ไปได้ก็คือเป็นการจบขา 4 หรือขา 4 ย่อยตรงนี้ เตรียมตัวที่จะขึ้นขา 5 หรือเปล่า หรืออย่างน้อยๆเนี่ยจะต้องไปเบรกช่วงแนวต้านสำคัญที่ประมาณช่วง 44,000 45,000 เนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่า อันนี้ลองวิเคราะห์เพิ่มเติมกันดูนะครับ ใครที่นาเวฟก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Chainlink เปรียบเทียบกับ Amazon นะครับ ก็เหมือนกันเลยนะ Amazon ในปีช่วงปี 2000 กับ Chainlink ช่วงปัจจุบัน ซึ่งวิ่งไปเหมือนกันเลยในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็ค่อนข้างที่มีพฤติกรรมเหมือนกัน และตรงนี้ก็วิ่งจากการ break triangle ตรงนี้ทะลุร่วงลงมา test trendline นะครับสำคัญเหมือนกันและแสดงว่าถ้าที่ผมดูด้วยตาเปล่าๆเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย Chainlink ไม่ควรปิดหลุดโซนประมาณ 8 ดอลลาร์โดยประมาณถึงจะยังเป็นมุมมองนี้อยู่นั่นเอง ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เพิ่มเติมดูก็ได้นะครับ ถ้าหากเป็นมุมมองนี้ก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นอีกรอบหนึ่งที่ซึ่งอาจจะไปถึง high เดิมที่ประมาณ 56 ดอลลาร์ แล้วค่อยปรับตัวลดลงต่อก็ได้ ต่อไปก็เป็นในส่วนของข้อมูล on-chain ที่บ่งบอกถึง long term hodl มีการปรับตัวลดลงมาที่ช่วงโซนสำคัญมาก ๆ ที่อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนเทรนด์อย่างรุนแรงก็เป็นไปได้ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากโมเมนตัมสีเหลืองๆก็คือในส่วนของ long term hodl ถ้าปรับตัวต่ำกว่าโซนแนวรับสำคัญโซนสีเขียวสุดท้ายแล้วเนี่ยจากเส้นสีเหลืองๆเนี่ยถ้าทะลุร่วงลงไปกลายเป็นโซนสีแดงๆเนี่ยจะทำให้ราคาหรือเส้นสีขาวๆเนี่ยมีการปรับตัวลดลงไปด้วย ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้ค่อนข้างที่จะวิ่งสอดคล้องกับราคาของ Bitcoin พอสมควร อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปวิเคราะห์เพิ่มเติมดูว่าจะรับอยู่ไหมบริเวณโซนแนวรับสำคัญตรงนี้ เท่าที่ผมดูเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบทิ่มลงมาแบบปริ่มมากๆนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงมากๆ อันนี้ก็ลองไปวิเคราะห์เพิ่มเติมดูเปรียบเทียบกับ Dominance Flow ดูว่าเพื่อนๆเนี่ยให้ความสำคัญกับ on-chain ตรงไหนซะมากกว่านะครับ มีข้อมูลหรือทิศทางที่บ่งบอกที่มันแตกต่างกันเช่นเดียวกันนั่นเองเหมือนกับความคิดของคนเราทั่วไปนี่นะครับ มีมองขึ้นแล้วก็มองลงก็เหมือนกับข้อมูล on-chain ที่อยู่ที่ว่าใครจะเอาไปพิจารณายังไงซะมากกว่านั่นเอง ต่อไปก็มาดูในรูปแบบของกราฟที่อยู่ใน time frame 12 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะมองเป็น falling wedge ซึ่งใกล้ที่จะปิดเบรกทะลุเหนือ falling wedge และรอเพียงแค่การปิดแท่ง 12 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งนี้ก็จะมองคล้ายๆกับของผม แต่ว่าผมจะมองเป็นในส่วนของ time frame daily นะครับ แต่ถ้ามองในมุมนี้ก็เห็นไหมครับว่าแทบจะปิด falling wedge มาแล้ว ซึ่งเป้าเนี่ยอาจจะเบรกไปถึงจุดที่ 42,000 ดอลลาร์ก็ได้นะครับ ข้อมูล on chain แล้วก็มุมมองของกราฟเช่นเดียวกัน ซึ่งเขาได้มองเป็น falling wedge เหมือนกับผมเลย และก็มีแนวโน้มที่มีโอกาสกลับลงมาที่แนวรับสำคัญที่ช่วงโซนประมาณ 37,000 38,000 ถ้าหากปิดไม่หลุดยังคงเป็นแนวโน้มที่มองเป็น falling wedge และมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้อยู่จากการลงมา test แนวรับสำคัญ หรือโซนสีฟ้าตรงนี้ เหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาตรงนี้ถ้าหากมีการมา test เส้นแนวรับสำคัญก็มีการปรับตัวสูงขึ้นเห็นไหมครับ ซึ่งบวกกับข้อมูล on chain แล้วก็ falling wedge เนี่ยบ่งบอกว่าการไหลเข้าไหลออกเนี่ยหรือการไหลเข้าเนี่ยมันลดลงจากการแลกเปลี่ยนนะครับ มีแนวโน้มที่ว่าราคาเนี่ยอาจจะปรับตัวก็ได้เพราะว่าไม่ได้มีการเรียกได้ว่าการโอนเหรียญเข้ามาเพื่อเทขายทำกำไรนั่นเอง ฉะนั้นแล้ว falling wedge ตรงนี้อาจจะเกิดการกลับตัวก็ได้นะครับอันนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูเนาะและก่อนอื่นที่จะไปอัปเดตกราฟกันก็ฝาก OKX กันไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะเทรดที่ OKX มีส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงถึง 25%ถ้าใช้รหัสแนะนำของผมเท่านั้นนะครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ยมีผลต่อการเทรดมากๆนะครับ เพื่อนๆลองไปคลิกที่ลิงก์แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมกันได้เลยเนาะแล้วผมก็มีลิงก์ที่สอนเทรดที่ OKX ไว้แล้วนะครับ ซึ่งนี่ผมก็ได้เปิดออเดอร์เอาไว้เหมือนกันเนาะอย่างที่ผมได้ stream ไว้เมื่อวานนะครับว่าผมมีมุมมองว่า BTC เนี่ยวิ่งไปเหมือน falling wedge แล้วก็ double bottom อันนี้ผมก็ได้เปิดออเดอร์ไว้เล็กๆน้อยๆครับก็เป็นเงินจำนวนไม่เยอะมาก แล้วว่าผมก็ป้องกันความเสี่ยงนะครับว่าเพราะว่าในโซนที่ผมเปิดเนี่ยมันเป็นโซนที่ค่อนข้างที่อยู่ช่วงแบบว่ามีโอกาสที่จะหลุดร่วง trend line อยู่เหมือนกันฉะนั้นการเข้าออเดอร์ตรงนี้ก็มีความเสี่ยงสูงพอสมควรนะครับในที่ซึ่งที่ผมมองว่า BTC เนี่ยก็อาจจะไม่สามารถผ่านในส่วนของเส้น MA 20 ใน Time Frame Daily ไปได้ก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นโซนแนวต้านสำคัญที่ BTC เกิดการทิ้งไส้ลงมาก่อนหน้านี้นั่นเอง ฉะนั้นแล้วการเล่นช่วงนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ การเล่นสั้นหรืออาจจะแบบว่าใช้เงินที่ลดลงนั่นเองนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงเนาะซึ่งผมก็จะมองเป้าไปที่โซนประมาณตัวเลขกลมๆครับก็คือ 40,000 จนถึงช่วง 42,000 ทำไมผมถึงมองภาพอย่างนั้น เพราะว่าเนื่องจากผมมองเป็น Double Bottom แล้วก็ในส่วนของ On Chain Liquidation Map เนาะที่ผมให้เพื่อนๆสมาชิกเหาฉลาม เอาไว้ดูในชุมชนแล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปเปิดดูนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ อันนี้ผมได้อัปเดตบอกไปแล้วในช่วงกลางดึกของเมื่อคืนนี้นะ มันก็เลยเป็นมุมมองที่ส่งผลให้ผมมองเป็นมุมมองประมาณนี้นะครับหรือใครจะไปเปิดดูในส่วนของคลิปล่าสุดที่ผม stream ไว้เมื่อวานก็ได้นะครับ ผมได้อัปเดตไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยจะมาพูดคร่าวๆเนาะเนี่ยครับมันก็จะเป็นมุมมองของ double bottom แบบนี้ อันนี้ผมตีไว้เมื่อนานมาแล้ว ดูที่จะใกล้เคียงเนาะแล้วก็ในส่วนของ Sto เนี่ยกำลังปรับตัวแล้วก็รับอยู่จาก trend line เกิดเป็น bullish divergence เกิดขึ้นทั้งแบบ MACD Sto แล้วก็ RSI ซึ่งผมก็เลยมองว่ามันคล้ายๆกับช่วงโซนนี้ต่างกันเพียงแค่ไม่ได้ยืนเหนือเส้น MA 100 เท่านั้นเอง หรือถ้าหาก BTC เนี่ยปิดหลุด trend line โซน 36,500 ผมก็จะยอม cut loss ออกมาสำหรับการเล่นเก็งกำไรนั่นเอง ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับเป้าผมก็จะมองเป็น 40,000 แล้วก็ 42,000 หรืออาจจะไปถึง 43,000 เลยก็ได้ แต่ถ้าหากเป้าของ falling wedge เนี่ยผมจะมองไปที่ 50,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับสำหรับราคาไทยผมก็จะมองไปที่ช่วงโซนประมาณ 1,420,000 โดยประมาณกับช่วง 1,380,000 โดยประมาณนะครับต่อไปเป็น Luna ครับซึ่ง Luna ในมองของผมเนี่ยผมก็บอกว่าให้ระวังเนาะจากการเกิด bearish divergence ตรงนี้นะครับราคาสูงขึ้นโมเมนตัมต่ำลง แล้วก็ปิดหลุดร่วง trend line แนวรับสำคัญของเส้น MA ตอนนี้ก็แทบจะปิดปิ่มๆแล้ว และสิ่งที่ผมเห็นก็เหมือนอาจจะเป็นคล้ายๆ Head and Shoulder นะครับเนี่ยไหล่ซ้ายหัวแล้วก็ไหล่ขวา ถ้าหากปิดหลุดตรงนี้ผมมีมุมมองว่าอาจจะร่วงได้ถึงโซน 58 จนถึงช่วงประมาณ 47 โดยประมาณนะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่รับความเสี่ยงน้อยๆผมให้รอที่โซน 58 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ จากการที่โซนเนี่ยกำลังปรับตัวลดลง แล้วก็ RSI ยังไม่ได้เบรกเหนือโมเมนตัมเลย ฉะนั้นแล้วโซนปัจจุบันเนี่ยถ้าใครจะเล่นเนี่ยต้องเล่นเก็งกำไรในภาพ short term เท่านั้นนะครับ ก็คือเล่นเด้งเส้นแนวรับสำคัญเนาะเพื่อไป test โซนแนวต้านที่ช่วงโซนประมาณ 92 โดยประมาณ ถ้าหากปิดหลุด 77 โดยประมาณแบบเต็มๆแท่งเนี่ยผมจะมองว่ามีโอกาสร่วงมาถึง 58 โดยประมาณ ต่อไปเป็นในส่วนของ IOST ซึ่ง IOST เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าการเบรกขึ้นไปเนี่ยควรจะปิดเหนือบริเวณ trend line แนวรับสำคัญให้ได้ก็คือจะเป็นช่วงโซนนี้นะครับเนี่ยเป็นการยก low ยก low ช่วงโซนนี้แต่ปรากฏว่าสุดท้ายจากการเบรกขึ้นไปตรงนี้ร่วงลงมา 88.7% ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะดูรับไม่อยู่ ซึ่งผมมองว่ามีโอกาสมากๆเลย ที่เขาจะลงมา test โซนแนวรับสำคัญด้านล่างเลยนะก็คือจะเป็นช่วงโซนนี้ไปเลยนะครับประมาณนี้เลยนะก็คือช่วงราคา 0.0166 ใครที่จะ เข้าซื้อเพื่อเก็งกำไร IOST เนี่ยผมมองว่าให้รอที่โซนด้านล่างไปเลยนะครับ เพราะว่าโซนปัจจุบันดูจากแท่งเทียนเนี่ยค่อนข้างที่จะปิดไม่ค่อยอยู่เนาะโซนที่ปรับตัวขึ้นมาจากโซน oversold เลยนะครับ แล้วก็จากในส่วนของ RSI เนี่ยยังไม่ได้เบรกแนวโน้มแล้วก็มีโอกาสมาจากโซน oversold มากๆทำให้ราคามีโอกาสปรับตัวลดลงจากการที่ไม่สามารถยก high ในช่วงนี้ได้นั่นเอง ให้รอที่ช่วงตั้งแต่ 0.018 จนถึง 0.016 ส่วนราคาไทยผมจะมองเป็น 2 โซนนะก็คือ 0.5 แล้วก็ 0.67 โดยประมาณนะครับสำหรับคนที่อยากจะถือยาวเท่านั้นแต่การเล่นเก็งกำไรเนี่ยผมมองว่ายังไม่น่าสนใจในช่วงนี้นั่นเองจากการปิดหลุดโซนแนวรับสำคัญของเส้น MA ออกมาเรียบร้อย ต่อไปเป็นกาล่าเนาะกาล่าผมมองไปถึงโซน 0.109 โดยประมาณนะครับก็คือเป็นโซนแนวรับสำคัญของแนว Fibo ที่ 88.7% พอดี จากการที่ RSI เนี่ยกลับลงมา test โซน oversold และกำลังเด้งขึ้นไป test อีกรอบนึงอาจจะเกิดเป็น bullish divergence เกิดขึ้น หรือเพื่อนๆอาจจะรอในส่วนของแท่งเทียนในการกลับตัวก่อนก็ได้ แล้วก็ในส่วนของ MACD เนี่ยมีการเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวก่อนก็ได้ เพื่อป้องกันความเสี่ยงนั่นเองนะครับ ก็แบ่งไม้ไว้เลยนะครับที่โซน 0.10 โดยประมาณ หรือราคาไทยผมจะมองเป็นช่วงโซนประมาณ 3.5 บาทโดยประมาณนะครับ แต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า RSI ของ Time Frame Daily ราคาไทยเนี่ยโอ้โหยังไม่ได้มีการปรับตัวสูงขึ้นเลยฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่ายังไม่น่าสนใจที่จะเข้าซื้อตอนนี้ ต่อไปเป็นเหรียญ GMT นะครับ GMT เนี่ยผมก็ได้ short ไป 2 รอบแล้วนะ ก็ได้ TP ไป 2 รอบแล้วนะครับ จากการที่เกิด bearish divergence เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าแนวโน้มต่างๆเนี่ยมันสวนทางกับโมเมนตัมหมดเลย ฉะนั้นแล้วผมมองว่าตอนนี้ยังไม่น่าสนใจ ผมจะมองเป็นรอที่โซนช่วง 2.5 จนถึง 2 โดยประมาณ ซึ่งจะเป็นแนวรับ Fibo ที่สำคัญนั่นเองนะครับที่มีโอกาสที่เขาจะปรับตัวลดลงมาจากการเกิด bearish divergence นั่นเอง ผมมองว่าค่อนข้างอันตรายนะครับ หรือถ้าใครอยากจะเล่นสั้นผมมองว่ารอเด้งช่วงโซนตรงนี้นะครับ ประมาณ 3.0 อาจจะเล่นเก็งกำไรในภาพ short term ได้เท่านั้น แต่สุดท้ายผมมองว่ามีโอกาสร่วงลงมาถึงโซนนี้อยู่ดีนะครับ เพื่อนๆขอเหรียญ STG มาแต่เพื่อนๆดูจากแนวโน้ม ผมไม่มีอะไรให้ผมดูเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมมองว่าเหรียญนี้มันไม่น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะไม่ได้มีการยก low เลยฉะนั้นเหรียญนี้ผมขอไม่มีความคิดเห็นอะไรกันนะครับ ต่อไปเป็น Solana เนาะ Solana อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับจากสัญญาณในส่วนของ MACD เนี่ยเกิดเป็น bullish divergence เกิดขึ้น แต่จากแนวโน้มการตัดของMACD เนี่ยปรับตัวต่ำกว่าศูนย์เนี่ยผมยังมองว่ามีโอกาสปรับตัวลดลงมาได้ถึงโซนประมาณ 75 ดอลลาร์โดยประมาณสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้น้อย ผมมองว่าให้รอที่โซน 75 ดอลลาร์จนถึง 69 โดยประมาณนะครับถึงจะมีแนวโน้มในการกลับตัว หรือถ้าใครรับความเสี่ยงได้มากให้แบ่งตั้งแต่ช่วงโซนราคาปัจจุบันเนื่องจากสัญญาณมาเริ่มขัดแย้งกันแล้วนะครับอยู่ที่แผนในการเทรดของเพื่อนนะครับซึ่งผมยังมองเป็น falling wedge ใน time frame daily เหมือนเดิมสำหรับราคาไทยผมก็มองตั้งแต่ช่วงโซนปัจจุบันนะครับเนื่องจากในส่วนของราคาเนี่ยมี direction ในการกลับตัวที่รุนแรงมากๆฉะนั้นแล้วใครที่รับความเสี่ยงได้มาก ก็แบ่งตั้งแต่ช่วงราคาปัจจุบันจนถึงช่วงโซนแนวรับสำคัญทางซ้ายมือนะครับสำหรับราคาไทยก็คือเพื่อนๆเอาปลายไส้เทียนเนี่ยไว้พิจารณาในการเข้าเทรด ต่อไปเป็น XRP นะครับ XRP ยังคงอยู่บริเวณแนวรับสำคัญ ซึ่งในภาพ long term เนี่ยผมยังคงมองว่า XRP เนี่ยยังคงวิ่งเป็นเหมือน triangle ในกรอบใหญ่ ถ้าปิดหลุดโซน 5.57 โดยประมาณเนี่ยหรือปลายไส้เทียนช่วงเนี้ยผมมองว่าควร cut loss ออกมานะครับหรือโซนประมาณ 0.5 โดยประมาณควร cut loss ออกมาในภาพ long term นะครับแต่สำหรับใครที่สามารถรับความเสี่ยงได้ผมมองเป็น triangle ในกรอบใหญ่เนาะแบบนี้นะครับสำหรับราคาไทยผมมองไปถึงโซน 16.76 จนถึงช่วงโซนประมาณนี้ครับ 18.9 ต่อไปเป็น AVAX เนาะในราคา USD นะครับ ซึ่งผมมองว่าโซน 55 เนี่ยเป็นโซนที่มีนัยสำคัญที่ราคาได้มา retest แล้วไม่ค่อยหลุดนะครับ แสดงว่าช่วงโซน 55 ดอลลาร์โดยประมาณเนี่ยเป็นโซนที่น่าสนใจจากการที่ Sto เนี่ยกำลังปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็ RSI เนี่ยกำลังปรับตัวเหนือโซน oversold และฉะนั้นผมมองว่ามีโอกาสที่อาจจะเกิดการกลับตัวเกิดขึ้นเพื่อเล่นเก็งกำไรในภาพ short term ได้ เป้าผมจะมองไปที่ 70 จนถึง 80 ถ้าหลุดโซน 55 ผมมองว่าให้ cut ออกมาก่อน เพราะมีโอกาสร่วงลงมาได้เยอะเลยนะครับร่วงถึงโซนประมาณ 20 จนถึง 14 โดยประมาณสำหรับราคาไทยผมก็จะมองเป็นช่วงโซนประมาณเนี่ยครับ 1,800 ที่มีนัยสำคัญที่น่าสนใจอาจจะเกิดการกลับตัวได้นั่นเอง จากการที่ราคาปรับตัวลดลง แต่ MACD เห็นไหมครับ มันสวนทางกันนั่นเอง ต่อไปเป็น CRV นะครับ ซึ่งเหรียญตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยวิ่งเนาะ แล้วก็ได้ปิดหลุด trend line ตรงนี้ออกมาเมื่อนานมาแล้วนะครับ ซึ่งผมก็เลยมองว่ามันไม่สวย แต่ตอนนี้ผมมองว่าเริ่มถึง target ของเขาแล้วนะ เพราะว่าเขาได้ร่วงลงมาถึง 88.7%แล้วก็มีการยก low เกิดขึ้นมาบ้างนะครับ ฉะนั้นแล้วผมมองว่ารับความเสี่ยงได้น้อยนะ ผมจะรอเป็นที่ช่วงโซน 63 บาทโดยประมาณนะครับ โทษที ถ้าหลุด 63 บาท ผมมองว่าเหรียญนี้จะไม่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันจะไม่สามารถรับอยู่บริเวณโซนแนวรับสำคัญที่ควรจะกลับตัวได้นั่นเอง โอเคเนาะสำหรับผมจะมองเป้าไปที่ประมาณ 82 จนถึง 114 โดยประมาณ ถ้าหากเกิดการกลับตัวบริเวณช่วงโซนนี้นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ NEXO นะผมไม่รู้ว่าคือเหรียญอะไรนะแต่เพื่อนๆขอมา ผมก็จะมองเป็นในส่วนของภาพ triangle หรือ falling wedge ในภาพใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยตอนนี้เขาได้ปิดหลุดโมเมนตัมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะกลับตัวลดลงมา test แนวรับสำคัญของ trend line หรือบริเวณช่วงตั้งแต่ช่วงโซนประมาณ 1.95 จนถึง 1.74 โดยประมาณ ผมมองว่าให้รอ action ที่โซนนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงโซนแนวรับสำคัญพอดีก็จะเป็นช่วง 77.8 แล้วก็ 88.7 พอดีนะครับ ซึ่งผมมองว่ามีแนวโน้มที่อาจจะกลับตัวเกิดขึ้นและก็อาจจะสวยนะครับ ถ้าหากรับอยู่เพราะว่าผมจะมองเป็น triangle ในกรอบใหญ่แบบนี้เนี่ยร่วงลงมา และรอเด้ง test ไปแบบนี้นั่นเอง ซึ่งช่วงนี้มีความเสี่ยงที่ต่ำนั่นเองนะครับ ก็ถ้ารับอยู่ที่ช่วงโซนปัจจุบันหรือราคาประมาณ 2.16 เนี่ย ผมมองว่าก็อาจจะสวยๆนะครับ แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้น้อย ก็ให้รอที่โซน 1.9 จนถึง 1.74 โดยประมาณนั่นเอง ต่อไปเป็นเหรียญสุดท้ายก็เป็นเหรียญซิกนะครับ จริงๆเหรียญซิกเนี่ยเป็นเหรียญที่มีสภาพคล่องค่อนข้างน้อยเนาะ แล้วถ้าเรามองภาพที่ย่อยลงมาเพื่อนจะเห็นว่าเหรียญซิกเนี่ยจริงๆเราวิ่ง sideway อยู่ในกรอบแค่นี้เองนะครับ ก็คือผมมองว่าถ้าเรารับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยให้รอที่โซน 0.137 โดยประมาณนะครับ ถ้าไม่ร่วงมาตรงนี้ผมก็มองว่าถ้าเป็นผมผมจะไม่เข้าซื้อนะครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงที่ราคาจะปรับตัวลดลงมาได้อยู่จากพฤติกรรมของเขาที่ชอบวิ่ง sideway นั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆเห็นได้จากแท่งเทียนแท่งเนี้ยมันเป็นแท่งที่ไม่มีแนวโน้มนะครับว่ามันขึ้นลงเท่าๆกัน ฉะนั้นแล้วผมมองว่า มันไม่น่าที่จะไปเสี่ยงตอนนี้จากในส่วนของ RSI ที่ปรับตัวต่ำกว่าโมเมนตัมแล้วก็ Sto กำลังปรับตัวไปโซน oversold นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ FAME ที่เพื่อนๆขอมาใน OKX นะครับ ซึ่งมันไม่มีแนวโน้มให้ผมดูเดี๋ยวผมจะลองไปเปิดที่ OKX ดูนะครับเหรียญนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพื่อนๆผมมองว่ารอ sideway ต่อไปก่อน แล้วก็ยังไม่ต้องไปเข้าเทรดอะไรเลยในตอนนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีแนวโน้มอะไรให้พิจารณา ซึ่งผมก็จะไม่เทรดเหรียญแบบนี้นั่นเองนะครับ ยกเว้นว่าผมได้ราคาเปิดมาเนาะผมถึงจะเล่นเท่านั้นนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปทิ้งท้ายกันที่ทองคำซึ่งมีเพื่อนๆได้ขอผมเข้ามาใน Facebook เนาะว่าอยากให้แอดทำเกี่ยวกับทองคำด้วยอ๋อก็ยินดีนะครับผมซึ่งผมก็มองว่าตอนนี้ทองคำจากในส่วนของ MACD เนี่ยยังคงปรับตัวอย่างต่อเนื่องอยู่เลย แล้วก็ผมได้มองว่าโซนที่มีนัยสำคัญที่ทองเนี่ยน่าจะลงมาใน test ผมจะมองเป็นช่วงโซนประมาณ 1,832 โดยประมาณนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเห็นได้จากทองเนี่ยในส่วนของเส้น MA 100 เนี่ยมันไม่ค่อยมีนัยสำคัญสำหรับทองเท่าไหร่ เพราะว่าเขาชอบปิดปิ่มๆแล้วก็พุ่งขึ้นพุ่งลงอยู่เรื่อยๆ ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่ทองจะปิดหลุดต่ำกว่าเส้น MA 100 หรือมีโอกาสปรับตัวลดลงมาถึง 1,832 ใน Time Frame Daily จากการที่ RSI เนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงมาอย่างโซน oversold นั่นเอง ซึ่งผมมองว่าก็เป็นโซนที่น่าสนใจซะมากกว่า ตอนนี้ให้รอไปก่อนนะครับ ยังไม่ใช่ position ที่เราควรจะไปเข้าทั้ง long ทั้ง short นั่นเองนะครับเอาละครับเพื่อนๆผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกผมอาจจะพูดผิดทั้งหมดเลยก็ได้ เพื่อนๆไปวิเคราะห์พิจารณาเพิ่มเติมในมุมมองของตัวเอง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครสนใจที่ให้การสนับสนุนผมเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกที่หน้าช่องของผมได้เลย ใครใช้ iOS สมัครที่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งผมจะอัปเดตแนวโน้มต่างๆ ไว้ที่ชุมชนสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอด ผมตั้งใจทำทุกคลิปและอยากให้เพื่อนทุกคนได้ตังค์นะครับ อย่าลืมไปเหาฉลามที่กวานมากับผมและเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ฝาก OKX ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย